วันนี้นะครับกูมีนัดนะฮะดวลเหล้านะครับกับไอ้พี่ทอมพระบทไกลพี่วีชาร์กว้าวไอ้โป้งเดอะแฟดและก็สุดท้ายพี่เคนวงซิลนะฮะอยากรู้มากว่าไอ้พวกเฮียเนี่ยมันจะแดกเหล้าแข็งเหมือนที่โม้ไว้เปล่ามาลองดูกันวันนี้ แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้าน AT.live นะครับ Music and Restaurant เป็นร้านกินดื่มแบบ feel good สุดๆนะฮะที่นี่นะครับเขามีอาหารให้เลือกมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยนะครับซึ่งราคาโคตรดีมากนะฮะแล้วก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นนะฮะที่เชฟแม่งทำกันสดๆกับมือนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้พวก influ พวกนี้แม่งของจริงเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้ยเหี้ยเลยมันสกปรกได้ โอ้ยสัตว์ ชอบมากเลยสามสองหนึ่งไอ้สัตว์เขามีแต่นับห้าสี่สามสอง
อันนี้พี่เคนพี่เคนหมวยมือกลองวงซิล
ซึ้งใจเพื่อนรัก ร้องไห้ทำไมเพลงเศร้า ดีซะด้วยนะ
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
รักกันรักกัน
อันนี้กินที่ตกแล้วใช่ไหมฮะ สด
เฮ้ยเขาไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยมึงดูดิ
ว่าแล้วทำไมใจดี
เขาซึ้งเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ป่าไม่ต้องซึ้งขนาดนั้น
ไม่ได้ซึ้งนะ แต่ ก็คอมเมนต์
เมื่อกี้พี่บีก็โดน
เนี่ยทำดีไม่ได้ดี
รวยแล้วมาเจอ
เออใจดียิ้มหายใจหลังนี่เอง ก็นี่ลีนะครับเดี๋ยวเรามาอีกรอบนะ
โอ้เด็กวันนอกนะดู
แบมือมา
อ่า เน่เน่เน่เชฟคอยวาง เน่เน่
ตามด้วยวาซาบิ
นี่ดีเข้ากัน ลองดู ลองดู
เหี้ยมึงคือมันจะมีไปมันก็ตายหาย
เชฟมึงเป็นเชฟจริงไหมเนี่ย
นี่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  อันนี้ทำญี่ปุ่นนี่
เป็นไง
เป็นไง
โอมากาเสะ
อ่า
เอาให้ลงนะ นิดเดียว อินฟูคนดังนะฮะโหนกระแสนะฮะกำลังจ้ออยู่เลย
มึงพูดอย่างอื่นได้ไหมเป็น butcher อะไรเงี้ย
เออเอาก็ได้ครับ
จากเชฟเถื่อนเป็นเชฟเงียบได้ไงวะ
ตอนนี้พี่ พี่เป็นสายบุญแล้วพี่ไม่รู้เหรอ
บุญแล้ว
เป็นสายบุญ
แต่แดกบุญ
เชฟ
เสร็จทำบาปต่อไอ้สัตว์
ไม่เป็นเชฟมาร์ควัดอรุณ
ไอ้เหี้ยมีค่าท้ายมาอรุณด้วย
วัดอรุณเลย
เสื่อมสัตว์เลย
นี่วันแรกพี่วัดเคยเจอกันบ่อยนะ
แดกให้เด็กมันดู
เดี๋ยวมันดูเดี๋ยวมันดู
เด็กไม่รู้ไอ้สัตว์แดกอยู่ไง
โอ้โหเฮีย กล้องเยอะกว่าวันแถลงข่าวอีก
สรุปท้องหรือไม่ท้องครับ
เดี๋ยวมีคำถามเดียว
Two thousand years later.
ไม่เมา ถ้าเมาไปหาหมอไอ้สัตว์
อีสานไม่น่าตื่นอ่ะพี่พี่น่า
กลับมา เติมหน่อยเติมหน่อยแล้ว ไอ้นี่ นี่บอ